ป๊อปคอร์น
ให้เข้าไปด้วยปะเนี่ย
ได้
โอ้ กลัวไม่ทันอีกอะ
รอดูแป๊บเดียว เดี๋ยวชนะ พิซซ่าค่ะ
แป๊บเดียวดีมีชนะแน่เอาเอา
ได้อยากเป็น winner ปะล่ะมาแข่งกันนี่
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
อ่ะดูนะ เดี๋ยวจะได้เป็น winner ให้ทุกคนดูเลยนะ
เอาจริงแล้ว
ฮอทดอก เอาจริงเปล่านี่และ
จริงแล้ว
winner คือ The Lion นะ
เอา
ใครยังไม่เห็นผู้ชนะอยู่ด้านนี
เดี๋ยว้ อะไรอ๋อจริงๆเหรอ
จริงๆ ถ้าเกิดชนะก็จะได้เป็นตัวใหญ่แบบ The Lion นี่เลยนะ M Y F A M Y ศูนย์แปด
ดีบีดี บีไม่รู้ดีบีไม่รู้ดีบี
คือ channel ของเธอนะคะ Hey everyone ค่ะ I am the Lion นะคะ Streamer to game ค่ะ Roblox and R O V นะคะ In game is Roblox นะ Stay this game with the Sunset Zero Eight นะคะ This is my amazing kids or daddy of me ค่ะ เอ๊โอเค
สเต็ก
ทุกคนนะเข้ามาเล่นกันได้เลยนะคะ
โอเค
เย้ My ชา <laughs> My Farming Zero Eight Channel อยู่บน YouTube นั่นเองนะคุณ
นี่
เอ๊คุณ Sunset Zero Eight ได้รับชัยชนะมาเรียบร้อยมีใครเห็นแล้ว
แต่ว่าทำไมทำไมทำไมตัวตัวใหญ่ของดีบีโป๊อ่ะ
เย้ ก็คือถอดเสื้อออกมาเต้นกันเลยนะคะ แบบนักบอลนะ เวลาดีใจนั่นเอง เอ๊นี่คือคุณซันเซ็ตนะคะ มีสร้อย Robux เรียบร้อยที่เขาอยากได้เป็นของขวัญวันเกิด และนี่คือแฟชั่นของของขวัญวันเกิดที่คุณ The Lion มอบให้คุณ Sunset Zero เองนะ
เป็นดีบี
ห้าขวบเรียบร้อยแล้วนะคะ เออ เริ่มใหม่กันเลย
โอ้โอ้
Coffee
คอฟฟี่มาอยู่ตรงนี้ดิ
จะไปทันไหม เอ๊
ไม่ทันแน่
ทัน
โอ้ดีบีไม่อยากตกอ่ะ
นี่ ฮอทดอก
เดี๋ยวนะ
เอ๊ตกลงมา
ไม่ทัน
คุณซันเซ็ตจะเล่นเก่งมาก ๆ เลย
ดีบีเป็นที่หนึ่งอะ
นี่คุณซันเซ็ตได้เป็น winner รัว ๆ เลย มีใครมีใครจะมาต่อสู้กับ
บอกแล้วของแท้ของแท้
เออ กับของแท้บ้างนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเป็น winner คืน My turn บ้าง my turn นี่แล้วผู้ผู้เข้าแข่งขันมากันเยอะแล้วนะคะ
ไม่
เอาแล้วทุกคนเข้ามาเล่นเกมนี้กับกับ My Family Zero Eight กันได้เลย มาเริ่มค่ะ ป๊อปคอร์น
บอกไม่ทันแล้ว
ทันไหมมีใครทันไหม
ดีบีทัน
มีใครทัน
คุณแม่อยู่
เอาแล้ว เขาให้ไปหาแซนด์วิ
แซนด์วิชก็อยู่ตรงดีบีเนี่ย
ช
ชิวเลย
เริ่ม ใครจะได้เป็น winner พิซซ่า
พิซซ่า
ฮิฮิ
ดีบีเป็นของแท้อยู่แล้ว
เฮ้เราเราเราสองคน โอ้อัดแน่แน่หนาแน่น สเต็ก เฮ
สเต็ก
้
easy ชะมัด
easy นะ My Family Zero Eight Channel ค่ะ เบอร์เกอร์ มีใครหิวไหม มาอยู่กับเรานะคะ
คือไม่ทันแน่
มากินเรา ห <laughs> รือให้เรากินหน่อย
มัน
นี่ นี่เรากินเฟรนช์ฟรายกัน ดูดน้ำเลย มวบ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 เฟรนช์ฟรายอยู่ เอ้ยอ้าเขาให้ไปหาเฟรนช์ฟรายเกือบแล้ว มัวแต่มามัวมัว เดี๋ยว เบอร์เกอร์
อยู่นี่
เออ ใครจะชนะ ใครจะ winner ศึกศักดิ์ศรีความเป็น My Farming Zero X Channel
ไพแอปเปิ้ลอยู่นี่
แข่งกันเอง The Sunset ค่ะ The Lion Zero Eight ค่ะ
ของพี่
Coffee
ของแค่
ของแท้
ของแค่ที่ดีชอบเอง โอ้ย
แซนด์วิ
แซนด์วิช
ช
ไม่ทันเนี่ย
อ้าว ป๊อปคอร์น
รอดีวีด้วย
เย้ I am the winner ค่ะ my turn นะ เย้ this game นะคะ Color Block But Food มี S ด้วยนะคะ เอมาเริ่มกันใหม่ทุกคน My Farmy Zero X Channel ค่ะ อยู่บน YouTube นะคะ
ตอนนี้ ครั้งนี้มีชนะครั้งแรกเราชนะ
ใช่ YouTube ค่ะ เออ บอกเขาไปเร็ว เริ่มเกมแล้วนะเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
M Y F A M Y Zero X Channel นะคะ Stay on YouTube นะ Ori นะคะ Sandwich เอาแล้วอ่า
สม
นี่เอ้ย
ดีเลิศ
คุณซันเซ็ตรอดเดี๋ยวเราไปจับตาดูกันที่ขอบสนามกัน
เบอร์เกอร์ ของแท้
นี่ ดูว่าคุณซันเซ็ตจะชนะไหมจะชนะไหม
ดีบีเป็นฟรายดิ
สู้ๆ เดี๋ยวบอกให้นะว่ามีอะไร นี่ pineapple pineapple กลมๆ
เก็บไม่ทันเนี่ย
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
นี่เก็บไม่ทันเนี่ย
ทันอยู่แล้ว เริ่มสเต็ก สเต็ก สเต็ก
สัก
จานสีส้ม เออ เก่งมาก ดูว่าคุณซันเซ็ตจะได้เป็นตัวใหญ่หรือเปล่า ฮอทดอก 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 ฮอทดอก
เกือบไม่ทันเนี่ย
ถูกต้อง ถูกต้องจานสีเหลือง
มีคนตกลงไปเมื่อตอนนี้
เอาเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ไว้ไว้อ่า
ก็ดีบีไม่
อ้าว คุณซันเซ็ตล่วงลงมาแล้วไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวมารอลุ้นกันใน
ดีบีไม่
เริ่มใหม่ค่ะ แซนด์วิช
นี่แกแซนด์วิชไปอยู่ตรงนี้บีนี่
พิซซ่า
ในในในพิซซ่า เกือบไม่ทันเนี่ย
ฮอทดอกค่ะ
ฮอทดอกอยู่ใกล้ๆดี
สเต็ก
สเต็กก็อยู่ใกล้ๆไงอยู่อยู่พื้นเดียวกันเลย พี่ขอตกลงไป
เรดโบค่ะ
นี่เป็นตัว นี่
กดไม่ทันนะ
ตัว
เออเอาเป็นว่าเราเปลี่ยนแมปกัน
นี่เป็นขนม โอเค